โอ้ย ขี้เกียจทำการบ้านอ่ะ บ้านทำการบ้านกูดิ
ทำเองดิ
ไม่เอา ขี้เกียจ อยากเรียน
เรียนแล้วล่ะ มันจะได้ฉลาดฉลาด
กูไม่อยากเรียน เอา
ทำเอง
ไม่เอา ทำดิ เอา มึงจะทำให้กูดิวะ
เอา มึงไม่ทำเองอ่ะ
มึงก็ทำให้กูดิวะ
เอ้ย มึงไม่ทำให้ก็ได้
เออ
เฮ้ย ทำไมกูต้องมาทำให้มันด้วยวะ ทำเองไม่เคยเป็น
เพื่อนเราเป็นคนใช้ง่ายเลย ทีหลังใช้ไม่ควรดีกว่า เฮ้ย เพื่อนเอาเลยเพื่อน เพื่อน นี่ เฮ้ย ปัง ปัง เฮ้ย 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 แม่งแพ้
โอ๊ตเพื่อน ไอ้โจทย์หาค่าสมการเนี่ย นายทำไปเลย เพื่อน
ไม่ทำไม่เป็นวะ ทำไงวะ
เฮ้ยเพื่อน
ไม่ทำเป็น
เลิกทำงานก่อน เล่นเกมดีกว่า
ไม่เอาเพื่อน เราจะทำงาน
แป๊บเดียว
ไม่เป็นไร
แป๊บเดียว
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้ แม่งเอ้ย โทรศัพท์ซื้อมาตั้งแพง ไอ้กล้วย
เฮ้ยเพื่อน ทำไมเพื่อนไม่ทำงาน
กูไม่อยากทำ มึงก็ทำเองดิ เอ้า มึงทำเอง
งานเพื่อนนะ ไม่ใช่งานผม
งานทำด้วย ทำด้วย กูจะเล่น แม่งเอ้ย แพ้อีกแล้ว
แล้วมึงเป็นไร ฮะ
ตบกูไหม
แล้วทำไมอ่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ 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 มึงก็พูดดิ
มึงก็ทำให้กูดิ ฮะ มึงก็ทำให้กูดิ
กูบอกว่ากูไม่เอาไง ไม่เอา